สิบเก้า สิบเจ็ด ก่อน
เฮ้ยแตกแล้วว่ะ เริ่มก่อนได้ปู
เก็บหนึ่ง
เก็บหนึ่ง
ตอนแรกกูว่าว่ามันใส่ปกคลิปยังไงวะเฮียกูเพิ่งใส่เป็นเนี่ย
ทำไม
หาที่ใส่ปกคลิปไม่
มันจะมีแอปใช่ไหมแอป YouTube อะไรไม่รู้อ่ะ
เออตอนนั้นกูใส่เป็น
เลยทำคลิปส่งอาจารย์อยู่ <laughs> เออ
เออ เอาเหรอ
ตอนแรกกูใส่ไม่เป็นใส่ไงวะเรื่อง
มากูก่อนเลย ไลโจหนึ่ง ไลโจ จบเธอละ
รอ
ควิกชิวกูอยู่ในนี้ป่ะ เอามาแปะแปะไว้ก่อน อันนี้พรีเมียม
มันมีดีทายป่าวะเด็กครับมีนี่ ไลท์ตัวหนึ่ง
ไม่ได้รีทายกูบาย
ควิกคิว
บายความ
เปิดห้าสาม
เมื่อไหร่เปิดห้าสามของดีไอ้ลิงจะมาเฮียมันไม่พอสองเด็ก เมสยากับลิงกับดีลีเนี่ย กิน
รอเลยรอ my turn
เออ เฮ้ยไม่เทิร์นทำเร็วๆ
เออกูรออยู่เนี่ย ทิ้งอะไรดีวะ
แม่งกินที่กินที่สองเด็ก ถ้าจะไม่เข้ากล่องก็รีบทำเปิดห้าหาสามมาเดี๋ยวนี้
ทิ้งอะไรดีวะเนี่ยเฮ้ยไม่มีอะไรทิ้งเลย
ทิ้งตัวที่เสิร์ชมาเมื่อกี้
ทิ้งมีแม่ เฮ้ยมันมีบายหลังปะวะไม่รู้ แวนแก
เข้าเลย
เคียวแวน
เฮ้ย ไปแล้วดอจัว
ดอหกแล้วด้วยดอห้า
จัวหนึ่งดอห้าพัน
โคตรเท่อะ
เอออ่านใหม่ใช่ไหมเท่จริง เก้าพัน
เข้า ฮิวดรอ โอ้โห ไลท์เปิดเจ็ดหาเดอะคอร์ส
หา The Cross หยิบขึ้นมือไม่ต้องทิ้งแล้ว
เออโคตรดีอ่ะ
อืม
เอาไว้ทิ้ง เอาทิ้งตอนสแตน อุ้ยอุ้ย
ถ้าคอตัวนี้มา ระวังนะครับถ้ามือไม่ถึงสี่มันจะไม่บวกห้าพัน ระวังแบบ
ต้องรอเดอะคอร์สก่อน
เออระวังเล่นมั่ว เฮ้ยไปแล้วนี่หว่าฮิวหนึ่งใบ
แวนแกด
เท่าไหร่
ไม่รู้ว่ามันมีบายหรือเปล่าตีไปก่อนสิบเจ็ดเอ้ยสิบแปด
ยี่สิบเก้า มิด
จบ
จัว ไลท์ ด็อกกิ้งดีลิเตอร์
ว้าว เอาเล่นตัวนี้รายแรกเหรอ
ไลท์แรกอยู่แล้ว บ้านหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง
มาลงสนามตัวมันลง
ทิ้ง delete เอนโดไป ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามทีเดียวเข้ามาเลย
รอพลังจัว
รอหก แอนดอร์ สายสุดยิ่งใหญ่
ดี ครอส
กูไม่มีฟอร์ทูสวยเลยอ่ะโดนตันดูแล้ว
เออบอกให้คนละเขาก็แบบคนละแพ็กก็จบ
ไม่ไม่ ไม่ไอ้นั่นอ่ะไอ้ลายนู่น
อ๋อลาย ลายลายที่แบบ <laughs> หยิกยักชิงชังกันนะ
เออใช่
ลายนั้นสวย
เขาเกล
เจ็ด หมดแล้วมั้งออกมาแล้วนี่สามใบกูจำได้
เออว่าหมดแล้วอยู่นี่อีกนี่ว่ะ
เออหมดเลย ไม่เจอแล้ว เจอคือมึงใส่เกินละแปลก
มีตัวเล่นเลย
ๆกูก็ไม่มีเนี่ย
แวนแกตยี่สิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่แล้วลืมสกิลใช่ไหม โอบาส
เอ้ยไม่กดเฉย
เซอร์เดอะเกรท
The Endo The Weep
ได้รับเทคของดีเอ็น
เปลี่ยนชื่อเป็น The End ด้วย
แวนแกตยี่สิบเอ็ดสองคี
เข้ามา
วินไรเฟิร์สเช็คเซคันเช็ค
ไม่มี กูตุยปะเนี่ย
กิลทิ้งมือสาม แวนแกตสามสิบเอ็ดสองคี
สามสิบเอ็ด นี่บวกห้าพันด้วยอย่าลืม
อ่าบวกห้าพัน บวกตอนลุกหรือบวกตอนตีนะ
ตอนตีเป็นบวกหมื่นละ
หกหมื่น
เท่าไหร่นะ
สามเอ็ด
สามเอ็ด สามสาม สี่สามมิด
กิวคาจิบาหนึ่งโซบรัส ลูกแวนการ์ด แวนการ์ดโจมตีบวกห้าพัน สามสิบเอ็ดเท่าเดิม ไม่มีไอ้มีด้วย
พี จี
ฮิลทริกเกอร์เอาเรียการ์ด
ปล่อย
แวนการ์ด
ดอโจ
จบเดิน
เข้าเทิร์นโจ ไลท์ด็อกกิ้งดีลิเตอร์เกร
เฮ้ย เวออนไทเกอร์
เกออน มั่ว
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยว สกิลคอตเตอร์บาร์ โซบรัส บายคว่ำอะไรทับเกียร์สามดีลีท
โอ้คลีคือ
บวกหนึ่งคลิ อืม ต้องกระทืบเอ้ย
เกียว
ไม่เห็นดีลีโต
กระโดโด
คอ
โอ้ยเยี่ยมีสองตัว
คอ คอหมดอ่ะไม่เห็น แค่เห็นดีลีก็กระโดดลงมามั่วเลย
มาแล้วว่ะ
สิบหกแวนการ์ด
ไม่ทำอะไรได้นะ
เมื่อถูกรีไทายใบเกรดศูนย์จากหลุมสองใบในสภาพความ
ไอ้เหี้ย
ขอในสภาพเรด
แต่ยังต้องแท็กตัวเองใช่ไหม
แจกอะไรก็ได้รวมกันอ่ะไม่ต้องแสกตัวเองนะ
อ๋อ สิบหก
ขอสองหมื่น อะไรขายครับ แวนแรงแรง พี
ขอสองหมื่นเลยเหรอ
พีเจเปล่า
ฮิวทริกเกอร์
โจมตีแวนการ์ด
เข้ามา
ไม่มี
สองคี
สอง damage อ้าว ตี
เท่าไหร่
สิบหก ขอสองหมื่น
ไม่นะ
สกิล กินกิน กิน กิน มืออีกใบหนึ่ง
แต่แม่ง
แตนขึ้นมา
มือกูหนาอยู่นะจริงๆอะ
สกิล บาย เกตศูนย์ สี่ใบ
ใบสองเหรอ
ใช่ใบสอง
ไอ้เหี้ยใบเยอะอยู่นะ
อืมแต่เกตศูนย์จะเอาไว้ทำไมในหลุมไม่มีหาเลย
ไม่ต้นเกมมันทำยากอะดิ
เออไป
เท่าไหร่
สามหมื่นสาม
ได้ลดไหม
ได้ลบหนึ่ง
ลดด้วยเหรอ
อืม
สามสามสี่สาม
ขอเฮ้ยกาสดเหรอ
กูมีฮิวเยอะมาก สี่สิบเท่าไหร่นะสามสาม
อืมฮึ ได้หนึ่ง มิด ไม่มี จบเถอะกูตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูลืมเก็บเกียร์เต่าไม่ไรอะ
อ้าว อ้าวไม่มี
ไอ้เหี้ยลืม
ไม่ม
แล้วกูปาเล่นไปแล้วสองใบ
ี ไม่มีด้วย โดน โดนกู
ไอ้เหี้ย
แย่แล้ว
ไม่นะเด็กๆอย่าดูนะจ๊ะ
อย่าทำตามนะครับนี่
มือกี่ใบอะ
มือห้าใบ
อ้าวเหี้ยกู เราต้องกลัวด้วยเหรอ
ใช่ไหม
กิว
บาสเก็บ ไม่มีเทคนะไม่มีเทคนะ มือสี่เปล่า
มือสี่มือสี่
โอเค
มือสี่ใบหรือต่ำกว่า
ยิง
ยิง
ยิงไปไหนสักใบ
ยิงไปโน้นไปโน้นไปโน้น
เอาใบนี้อ่ะ <laughs> โอเค
โจทย์ยานหนึ่งใบ
วิชาสลับ
ไปเลยทุกคน
ถอดเปล่าถอดโซแวนบวกหมื่นห้า
ต่อโซแวนบวกหมื่นห้า ต้องพุ่มแล้วปะวะ
ใช่ไหม
อย่าไปหยอง โตบาสแวนบวกหมื่นห้าแวนบวกสามหมื่นแล้ว
กูตายอ่ะโดนโดน power ศูนย์ไม่มีเทคตีตาย
แวนการ์ด เป็นไงกูไม่ตอบกูด้วยกูทิกได้ติ๊กทิกสองทิก
ไม่กันเข้ามา
คีแวนบางข้าง
กูตายเลย
ว้าอยู่ที่เด็กอ่อน
ตาย
เด็กช้าเกิน
เออรีลีสแม่งช้า ไม่มีตัวเล่นด้วยแหละ ถ้ามีตัวเล่นก็อาจจะ อาจจะเร็วกว่านี้